โอ้นะ
ถ่ายคลิปไปของพี่ดูดิผมยิงลึก
สวัสดีครับ
นั่งสารคม
วันนี้อยู่กับช่อง AKEFF นะครับ วันนี้ผมจะทาถ่ายคลิปนะครับ หลังจากฝนตกหยุดตกเมื่อกี้ครับ ผมก็ได้ออกมาดูว่าน้ำท่วมเต็มเลยครับ
โอ้ยดีเนี่ยเอาติดต่อไม้แต่คนไม่ต้องนอนเนี่ยแล้วรถมันจะไปทางไหนอย่างนี้โอ้โหไม่หมดเราเวลาไปเพาะการไปเพาะท่วม.